เมื่อมนุษย์หมดศรัทธาในตัวพระเจ้าเพราะสุ่มได้ผลกากมากเกินไป
กูหมดความอดทนแล้ว
มนุษย์จึงคิดต่อต้านพระเจ้า
ใครมันบังอาจมาทำร้ายบ้านของข้า ข้าจะให้มันชดใช้อย่างสาสม มันจบแล้วไอ้เพื่อนยาก
เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEAUNGAME ครับสำหรับคลิปนี้เรามาในธีมคอร์สนะฮะพระอิศวรสุดยอดเทพเจ้านะฮะที่เราพวกเรานั้นนับถือกันนะครับแม่ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะมาดูซิว่าจะมีใครรู้จักพระอิศวรหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้เราจะไปทักเพื่อนๆนะฮะที่เป็นคนไทยในแมปนะฮะว่าใครกันที่เป็นสุดยอดพระเจ้านะฮะสำหรับคนที่ตอบว่าพระอิศวรนะฮะเราก็จะปล่อยเขาไปครับผมแต่สำหรับใครนะฮะที่ตอบว่าพระนารายณ์หรือเทพองค์อื่นนะฮะบอกเลยว่าชะตาขาดครับและวันนี้นะครับเรามาในคอร์สพระอิศวรครับกับเผ่ามนุษย์ วี สี่ ครับผมตอนแปลงร่างนะฮะมันจะเหมือนกับพระอิศวรตอนโกรธเลยนะฮะเหมือนในอนิเมะเลยครับผมมาดูกันเดี๋ยวพาไปทำครับ
ย่าฮ่าฮ่าฮ่ามันจบแล้วไอ้เพื่อนยาก
<laughs> ข้า จะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังแห่งการทำลายโลก โอ้โหโคตรเหมือนเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคนบาปกันไปเลย มาห้องนี้เดี๋ยวเราไปเกาะลิงกัน เกาะลิงน่าจะมีคนอยู่อ่ามีคนอยู่ครับไปไปเกาะลิงกันครับ
ใครคือสุดยอดพระเจ้า ใครตอบมาซะ
ปัง เอ้า หรือว่าคนแถวนี้เนี่ยเขาไม่นับถือเรากันนะ <laughs>
มาย้ายเกาะมาเกาะบากี้กันหน่อย
คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับ คิดว่านะ อ่ะช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย หลบไป อ่ะไหนถามดูสิ
ใครคือสุดยอดพระเจ้า
พระอิศวร พระอิศวรเลยนะฮะสวนของแท้เลย
ยอดเยี่ยมมาก
โอเค นี่ถือว่าเจ้ารอดไปนะเจ้าไม่โดนคำสาปจากข้า <laughs> เออยังมีคนนับถือเราอยู่
เฮ้ย
เกาะลิงมีเวลตันวะ ไหนไปดูเซ รู้จักเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกหรือเปล่า ข้ามาแล้ว ฮะ ผลพระอย่างนั้นเหรอข้าน่ะยิ่งใหญ่กว่า เดี๋ยวไปถามดูดิคนไทยเปล่าวะนิกายไหนเราอ่ะนับถือเทพอะไร จะคุยกับผมปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยหยุดก่อน รู้จักเปล่าใครคือสุดยอดพระเจ้า
ปัง
เฮ้ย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 มันโจมตีเราแบบนี้มันคือคนที่ทำลายบ้านเราแน่นอนถ้างั้นก็ ที่แกใช่ไหมที่ยิงตอร์ปิโดใส่บ้านกูน่ะไอ้ตอร์ปิโด missile ดิ ตายไป แกจะหนีไปไหน ตายไป ฮะไอ้นี่แน่นอนไอ้นี่แหละที่ทำลายบ้านเราใช่ใช่มันแน่ๆฮะหนีเลย แต่อย่าคิดนะว่าแกจะหนีพ้นข้าจะตามแกไป เฮ้ยนาย อุ้ยโอ้ยเฮียกดผิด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  โอ้ โดนเข้าใจผิดซะแล้ว กดผิด กดผิดกดผิดเพื่อนกูกดผิดขอโทษ กดผิด เนี่ยกดผิดทั้งนั้นเลยเนี่ยกดผิดนะเนี่ย กดผิดเพื่อน ขอโทษที่กดผิด เออกดผิดนะ เฮ้ยนายเราขอโทษนะเมื่อกี้เรากดผิดกดผิดจนกลายเป็นคอมโบไปเลยอะ ใครคือสุดยอดพระเจ้า ตอบดีๆนะตอบดีๆ
ปัง
รู้เปล่า คุณไงเออมันต้องอย่างนี้ดิ ตอบได้ดีมาก ไปแล้ว เออยังมีผู้ศรัทธาเราอยู่ โอเคเราจะปานีห้องนี้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันครับ เฮ้ยมีผลควันฮะผลควันเวลตันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราลองถามผลควันเวลตันดูนะฮะ ผลควันเวลตัน ลองถามดิ ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คนทำลายบ้านเราคนทำลายบ้านเรา ไอ้นี่ชัวร์ละชัวร์ละมันเป็นคนทำลายบ้านเรา อยู่ไหน หืม หืม แกเหรอแกเหรอที่ยิงนิวเคลียร์ใส่บ้านฉัน ตายไปซะ ฮะ ไอ้คนไร้ศรัทธา ต่อเปล่าต่อเปล่า ใครคือสุดยอดพระเจ้าตอบดีๆตอบดีๆนะใครคือสุดยอดพระเจ้า ไม่รู้ครับ ไม่จริง นี่เจ้าไม่รู้จักข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าไปอยู่ที่ไหนมา ผมว่าชัวร์ละไอ้นี่คือคนที่ทำลายบ้านเมืองเราแน่นอน มันไม่ศรัทธาเรามันก็เลยไม่ตอบว่าเราคือพระเจ้าสูงสุดเราต้องกำจัดมัน แกไม่รู้จักฉันอย่างนั้นล่ะ แกสินะที่ทำลายบ้านของฉันน่ะเป็นแกเองสินะที่ทำลายบ้านเมืองของฉันน่ะ เป็นแกเองสินะ เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเราเจอทั้งผู้ศรัทธานะฮะและก็ผู้ไร้ศรัทธาครับบางคนเนี่ยอาจจะถามนะว่าเฮ้ยคนนั้นน่ะเขาไม่รู้จักทำไมไม่ฆ่าเขาล่ะก็เขาเวลต่ำอยู่นะฮะผมก็ไม่อยากไปตีเขานะฮะเราตีเฉพาะคนที่เวลตันเหมือนกันดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ดราม่าแล้วก็ไม่อยากแกล้งผู้เล่นใหม่ด้วยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะฮะอยากให้ผมมาคอสเป็นตัวละครอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ